สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา มาพบกันเช่นเคยในรายวิชาทัศนศิลป์หรือ Art ครับ ครับ และก็พบกันเช่นเคยนะครับกับครูบอยนาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งเป็นเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของเส้น ซึ่งครูได้พูดไว้ว่าเส้นนั้นเป็นทัศนธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้านักเรียนจำได้ทัศนธาตุก็แปลว่าองค์ประกอบของสิ่งที่เรามองเห็นครับ ซึ่งเส้นจะช่วยให้เรามองเห็นถึงรูปร่างรูปทรง เห็นถึงความหนา ความบาง เห็นแสงเงา เป็นเส้นชี้นำสายตา หรือช่วยให้เราเห็นถึงการเคลื่อนไหวได้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นในธรรมชาติ ซึ่งครูได้ให้นักเรียนดูเกี่ยวกับเส้นที่พบบนพื้นผิวของไม้ และเส้นที่เราสามารถพบเห็นจากใยของแมงมุมครับ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนทัศนธาตุตัวต่อไปก็คือสีนั่นเองครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีแรกที่เราต้องเรียนรู้ก็คือสีเทียนครับ สำหรับสีเทียนก็เป็นสีที่นักเรียนได้เคยฝึก เคยใช้ในการวาดภาพมาตั้งแต่สมัยที่นักเรียนเรียนในระดับชั้นอนุบาลแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ สีเทียนเป็นสีที่ใช้งานไม่ยาก มีลักษณะเป็นแท่งจึงทำให้สะดวกในการจับ ในการขูดขีดเขียนวาดภาพและระบายสีให้อย่างสวยงาม แล้วสีเทียนก็เป็นสีที่มีความใส และก็สีสดด้วยนะครับ ต่อไปเป็นสีไม้ครับ สำหรับสีไม้เป็นสีที่นักเรียนคุ้นเคยอีกสีหนึ่ง เนื่องจากนักเรียนเคยได้ใช้งานมาบ่อยครั้ง สีไม้เป็นสีที่ใช้งานได้ง่าย เนื่องจากมีวิธีการระบาย เช่นเดียวกันกับเวลาที่นักเรียนจับดินสอในการเขียนอักษร หรือการฝึกเขียน ใช่ไหมครับ สีไม้เป็นสีที่มีความสด เช่นเดียวกัน มีสีสันสวยงาม แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ นักเรียนก็ต้องคอยระวังในเรื่องของการทำสีไม้เนี่ยตกลงพื้น หรือผ่านการกระแทกอย่างรุนแรง ก็อาจจะทำให้สีหักข้างใน แล้วก็ทำให้ไม่สามารถระบายได้นะครับ ต่อไปเป็นสีน้ำครับ สีน้ำก็เป็นสีอีกชนิดหนึ่งที่จะต้องใช้น้ำในการทำละลาย เป็นสีที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็มีความใส ความสด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกลักษณ์ของสีน้ำคือความใสครับ สีน้ำอาจจะมีลักษณะเป็นหลอด และก็สามารถใช้คู่กับจานสีและพู่กันได้ครับ เราอาจจะใช้สีน้ำในการผสมสีเพื่อระบายรูปวาดต่างๆได้อย่างสวยงามครับ ต่อไปเป็นสีชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราเรียกว่าสีโปสเตอร์ครับ สีโปสเตอร์เป็นสีที่มีความสวยงาม มีความสด แล้วก็มีความสามารถในการระบายทับกัน เนื่องจากเป็นสีที่มีความทึบแสงครับ สีโปสเตอร์จะมีให้เลือกหลากหลาย ซึ่งนักเรียนสามารถนำสีมาผสมกันและระบายได้อย่างสวยงามเลยครับ ส่วนใหญ่นักเรียนจะสามารถพบเจอสีโปสเตอร์ได้ในลักษณะของขวดแก้ว ซึ่งสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ คราวนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของรูปที่เกิดจากการระบายสีด้วยสีประเภทต่างๆนะครับ เริ่มต้นด้วยสีเทียนเป็นสีที่มีความสดใส แต่นักเรียนก็จะเห็นลายเส้นของพื้นผิวกระดาษมามีผลต่อการระบายสีของสีเทียน เนื่องจากสีเทียนอาจจะเป็นสีที่ระบายให้เรียบได้ยากครับ ต่อไปก็จะเป็นสีไม้ นักเรียนจะเห็นรูปสีไม้ที่เป็นรูปริงใช่ไหมครับ สำหรับรูปสีไม้นะครับ สีไม้เป็นสีที่เก็บรายละเอียดได้ดี มีความสดใส สวยงามเช่นเดียวกัน แต่ก็จะเห็นตัวพื้นผิวหรือ texture ของลายเส้นในการระบายสี ซึ่งมีลักษณะแบบเดียวกับเส้นของดินสอนะครับ ต่อไปเป็นสีน้ำ ในรูปนักเรียนจะเห็นรูปสีน้ำ ซึ่งจะมีความใสสามารถทับกันได้ ซึ่งทำให้เกิดเป็นลักษณะของสีที่ทับกันและเกิดเป็นสีอีกสีหนึ่ง เป็นเทคนิคในการระบายสีน้ำนะครับ สีน้ำจะระบายได้เรียบเนียน โดยอาจจะเห็นลายเส้นของพู่กัน ซึ่งเกิดจากฝีแปรงของผู้ระบาย เป็นเทคนิคเพิ่มเติมอีกเทคนิคนึงนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเป็นสีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์เป็นสีที่มีความทึบแสง สามารถระบายทับกันได้ ลักษณะของสีโปสเตอร์จะสามารถระบายได้เรียบเนียน ทำให้เป็นสีที่มีความสวยงามอีกสีหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ในเรื่องของทฤษฎีสี เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของแม่สี ซึ่งแม่สีนักเรียนคงเคยได้เรียนมาตั้งแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นแล้วใช่ไหมครับ แม่สีขั้นที่หนึ่งออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า primary color ครับ เอ นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าคำว่า color นะครับ ที่มีตัว U จะเป็นภาษาอังกฤษแบบ British English ส่วน color ที่ไม่มีตัว U จะเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันครับ เพราะฉะนั้น color สามารถใช้ได้ทั้งแบบที่มีตัว U หน้าตัว R และแบบที่ไม่มีตัว U หน้าตัว R นะครับ สำหรับแม่สีที่เราเคยได้เรียนกันไปแล้ว นักเรียนคงจำได้ แม่สีขั้นที่หนึ่ง หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าแม่สีจะประกอบไปด้วยสามสี ก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินครับ ในเรื่องของการผสมสี เราสามารถนำแม่สีขั้นที่หนึ่ง ซึ่งก็คือสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกัน จะได้กลายเป็นสีส้มครับ ส่วนถ้านักเรียนนำสีเหลืองและสีน้ำเงินมาผสมกัน ก็จะกลายเป็นสีเขียวครับ และคู่สุดท้ายของแม่สีขั้นที่หนึ่ง เมื่อนักเรียนนำสีแดงมาผสมกับสีน้ำเงิน นักเรียนจะได้เป็นสีม่วงครับ ซึ่งสีที่ได้ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีเขียว และสีม่วง เราจะเรียกว่าแม่สีขั้นที่สองครับ ต่อไปจะเป็นเวลาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของนักเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถวาดภาพได้ตามจินตนาการของนักเรียนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้โดยใช้สีตามใจชอบของนักเรียน และขอให้มีความหลากหลายในการใช้สีนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่ม Facebook โดยครูจะไปตั้งกระทู้ไว้ให้นักเรียนตอบคอมเมนต์แสดงผลงานของนักเรียนนะครับ ครับ ก่อนจะจากกันครูขอฝากคำถามท้าทาย เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกคิดไว้เพิ่มเติมนะครับ สีที่นักเรียนเห็นในธรรมชาติ และสีในงานทัศนศิลป์มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ สำหรับคำถามท้าทายในวันนี้ คือ สีที่นักเรียนเห็นในธรรมชาติ และสีในงานทัศนศิลป์มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ ครับ และเช่นเคยนะครับ นักเรียนสามารถติดตามครูเพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ทางช่องทาง YouTube Channel ของคุณครูบอย ครู Thitikorn AJASAMIT ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าตามลิงก์ที่ครูส่งไว้ให้นะครับ ครับ และต่อไปจะเป็นคลิปการวาดเส้นตัวอย่างที่อยู่ใน Channel YouTube ของครู นักเรียนสามารถไปติดตามเพิ่มเติมเพื่อดูสื่อการเรียนรู้อื่นๆเพิ่มเติม และเทคนิคการวาดภาพอื่นๆได้ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า See you later. Have a nice day. มีความสุข ตั้งใจเรียน รักษาสุขภาพนะครับ